ปออางับอางับละ
อืม
บางคนก็บอกเคยไปวัดไปวาเนี่ยก็มาเสาะหาตู้เจ้าเมื่อตัวเก่านอนอยู่โรงพยาบาลอางับอางับถวายสังฆทานเพื่อที่จะเอาบุญสุนทานจะได้ไปสวรรค์ได้ไปนิพพาน
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่างอี้ก็คิดว่าคงจะบัดตัน จะไปอู้อันหยังคือมันนักหนาป้าป้านก็คงจะบัดตันท่านอาจารย์
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาธรรมะมาใจเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะต้องเอาไปตั้งแต่สมัยที่เป็นละอ่อน
ครับ
ทำตั้งแต่ละอ่อนแล้วก็ฝึกฝนตั้งแต่ละอ่อนเอามาสังเกตดูคนสมัยโบราณโบราณเนี่ยเปิ้นอยู่กับวัดกับวามาเป็นละอ่อนบ่ต้องเอาไผ่ที่ไหนนักเฮาสองสองตนสององค์
อืมครับผม
สมัยโบราณนี่อยู่วัดตอนท่านอาจารย์นี่เป็นขโยมอายุกี่ขวบอีเตอร์อ๋อ
ผมอยู่เป็นขยมตั้งแต่ป .สี่ ครับท่านอาจารย์มหา
น่ะปสี่
ครับ
ครับนั่นก็ปปเดียวกันเขาจะสังเกตเห็นว่าสมัยตะก่อนนี่เปิ่นเอาลูกหลานตานเต้าไปฝากไว้วัดวาอารามได้ซึมได้ซับเนาะ
อ๋อครับผม ครับ
คนเฮาสมัยประเดียวนี่มันยอันถ้าเวลาลูกให้หลานให้ก็มักจะอันจุลูกจุหลานอย่าไปให้เนอะกระเดียวตุลุงอยู่วัดจะมากินตับ
จะมากี่ทาง
เออมอกตู้เจ้าเป็นตกโตนี่นะเออเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็เราก็จะต้อง
ครับผม อ๋อ ครับ
ปลูกฝังตั้งแต่ละอ่อน
มันกลายเป็นปลูกฝัง
ครับ
หรือบางทีอ่ะอย่างก็หันเขาว่าเหมือนกันจะไปเดือดจะไปเดือดจะไปพิษหัวกันก็ได้จะเจอซองพระป่ากฐินแล้วเนอะเองนะ
อืมครับ
อย่างประมาณนี้
ฮะ
นะครับคนคนเฮาถ้าสั่งสมไว้แต่น้อย
ครับ
ก็จะบ่มีโอกาสเรื่องจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อืมครับ
ครับถ้าสั่งสมมาแต่น้อยนะพระอาจารย์เนาะ
ครับผม
หลายคนหลายท่านเพิ่นมีอายุยืนวันนั้นผมไปเทศครับท่านอาจารย์มหาครับผมไปเทศ ไปเจอพ่ออาจารย์
อืม
พ่ออาจารย์เปิ้นอาราธนาศีลอาราธนาธรรมผมเทศเสร็จสับเรียบร้อยโอ้เปิ้นนั่งพนมมือจนสุดปิด
ครับ
จนเฮาเทศจบ
อ่า
พอเทศจบก็ถามเปิ้นครับท่านอาจารย์มหาถามว่าอีป้อพ่ออาจารย์อายุเท่าไหร่อายุเก้าสิบสองว่าท่านอาจารย์มหา
ครับ
อายุยืนเขาก็ถามว่าเขาค่อยได้อายุยืนเนาะเขาถามว่าอีป้อกินอย่างตึงวันเนี่ยก็กินธรรมะธรรมโมนะกับท่านอาจารย์มหาว่าโอ้เปิ้นปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าวา
อืม อ๋อ ครับ
เวลาอยู่บดายว่างๆบ่ฮู้เนี่ยอย่างก็ไปเพี้ยวหญ้าที่วัดอีกวะไปเอาหญ้าที่วัดไปกวาดวัดมันมีความสุขดี
อืม อ๋อครับ
อายุเก้าสิบสองยังแข็งแรงอยู่เลยครับท่านอาจารย์มหาครับ
อืมครับผม
ครับ
อันนี้ก็อายุถึงเก้าสิบสองจะหันว่าธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ญาติโยมท่านที่พอรายการเราก็จะต้องประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เล็กแต่น้อยเป็นต้นไปจะไปเอากรรมบักเก่าที่เปิ้นว่าประเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
เนี่ยซึ่งถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยภาคกลางเปิ้นก็บอกว่ากว่าจะรู้ก็สายกว่าจะอายก็แก่ กว่าจะรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เมื่อเข้าไปนอนอยู่ในโลง
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษายังบวรพุทธศาสนารักษาธรรมะคำสอนให้มันอยู่ต่อไปโดยการส่งเสริมให้ละเอกละอ่อนได้ศึกษาธรรมะได้หูธรรมะเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ตัวเก่าก็จะต้องศึกษาจะต้องหูธรรมะพอสมควรถึงจะบอกลูกบอกหลานได้บ่ใจเข้าข่ายที่บอกว่าสอนแต่เขา
ครับผม ครับ
แต่อีเหนาก็เป็นคนเดียวเนี่ยบอกว่าบดีเนี่ยเนอะแต่ว่าคนเฒ่าก็ยังเนี่ยอยู่
อืม ครับ
พ่อแม่บางคนก็เอามือกีบบุหรี่แล้วก็ไปด่าลูกด่าหลานว่าสูบบุหรี่มันบดีเนอะ
ครับผม
ตัวเก่าก็มือยังกีบบุหรี่อยู่ด่าเปิ้นแบมแบมแบมแต่แต่อันนี้ก็คงจะเป็นไปได้ยากที่เขาจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะธรรมโมเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือเป็นเยี่ยงแล้วก็เป็นอย่าง
ครับ ครับ เป็นเยี่ยงแล้วก็เป็นอย่าง
อ่า เป็นเยี่ยงเป็นอย่างเป็นตัวอย่างให้เขาทำให้เขาได้พอได้หันเขาต้องการลูกหลานเป็นอย่างใดเขาก็จะต้องทำตัวเป็นอย่างอันลูกหลานก็จะได้อยู่ถ้อยฟังกรรมแล้วก็จะมีธรรมะอาจจะได้บ่ต้องไปกินแหนงว่าเออบ่ได้หูธรรมะธรรมโมอย่างเผื่อหูนี่ก็เข้าไปอยู่ในร่องบางคนก็อยู่ในร่องแล้วก็บ่ได้หูอย่างเลยท่านอาจารย์แม้กระทั่งงานศพบางงานก็ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
คติธรรมบางที่บางแห่งก็ยังมีการไปเคาะลงศพอยู่ปกปกปกตื่นเนออีป้อฟังเทศเนอเนี่ย
ครับ บางคนก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก บางทีพ่อแม่บักเข้าวัดบักเข้าวาเลยครับท่านอาจารย์มหา
ครับ
บางทีก็ไปเข้าฝันลูกพ่อง
อื
ใครอยากกินอันนั้นใครอยากกินอันนี้ใครได้อันนั้นใครได้อันนี้
ม
ไปอยู่อย่างทุกข์ทรมานบ่ได้กินอะไรอย่างอีกก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับ
หลายกรณีที่เป็นลักษณะแบบนี้บางทีก็ไปตานแบบไปตานนอกวัด เพราะว่ากลัวพ่อแม่ตามฮีตตามฮอยจะบ่ได้บุญได้กุศล ก็ไปตานขันเข้ากันที่ตั้งนอกวัดเนี่ยเข้าท่านอาจารย์มหาครับ
ครับ อืมครับ
ก็เป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ เป็นไปได้ที่ว่าคนบ่เคยเข้าวัดเข้าวา
อืม
พอตายไปแล้วก็อาจจะต้องลงสู่อบายภูมิ อันนี้ตามมติคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับท่านอาจารย์มหาครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อาตมาภาพทั้งสองรูปเอามาอู้เอามาจ๋าก็ได้ความรู้กับท่านอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒน์ก็นักหนาพอสมควร
ครับผม
แล้วก็รายการของเฮานั้นก็จะอู้จะจากันยังอี้ต่อไปเรื่อยๆญาติโยมท่านใดมีอะหยังจะติชมรายการก็ส่งมาก็ได้หรือว่าโทรศัพท์มาก็ได้ส่วนในช่วงการสนทนาธรรมในวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแหมสกรรมก็จะมีละอ่อนและเยาวชน มาเป็นคนถามปัญหาธรรมะซึ่งในวันนี้ก็คงจะไหว้สาคือท่านอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒน์นั้นได้ตอบปัญหาธรรมะของศรัทธาญาติโยมที่
อ๋อครับ
พิธีกร
ครับได้เลยครับผม
ที่เป็นละอ่อนและเยาวชนจะมาถามว่าเอ๊ะมันมีธรรมะอย่างน่าสนใจพ่องส่วนผมนั้นก็คงจะหมดภาระหน้าที่ในวันนี้ก็อำนวยพรให้ญาติโยมที่พออยู่ ก็ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั่นตั้งอกตั้งใจพอรายการธรรมะนี้ต่อไปสำหรับช่วงเวลานี้ก็อาตมาภาพทั้งสองลูกก็ขอลาไปก่อนกับเดียวก่อนจะให้ละอ่อนและเยาวชนนั้นมาถามปัญหาธรรมะกับท่านพระอาจารย์มหาพุทธิพัฒน์นิกสาโวส่วนอาตมาก็ล่ำลาญาติโยมไปก่อนเนาะขอเจริญพร
ขอเจริญพร
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ในช่วงของตอบปัญหาธรรมะวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้รับชมรายการของเราที่ผ่านมาได้ถามคำถามมามากมายหลายคำถามซึ่งก็ในแต่ละช่วงที่ผ่านมาก็ได้ตอบไปซึ่งท่านผู้ชมก็โทรศัพท์กลับเข้ามานะครับหลายท่านก็โทรศัพท์กลับเข้ามาบอกว่าคำถามที่ถามมาแล้วก็ได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์หลายๆรูปตอบไปก็เป็นคำตอบที่ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้กระจ่างชัดขึ้นมากกว่าเก่าดังนั้นวันนี้ก็เลยมีคำถามแหมคำถามหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นคำถามที่ เกิดข้อสงสัยมาอย่างมาเมินนะครับดังนั้นแล้ววันนี้จึงได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒน์ แห่งวัดป่าตึงงามอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้มาตอบคำถามซึ่งพระอาจารย์จะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับคำถามก็มีอยู่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านเปิ้ลได้โทรศัพท์เข้ามาถามครับพระอาจารย์ครับหลายท่านหลายคนเปิ้ลถามว่าเวลามาเข้าไปในวัดหลายๆวัดนะครับหลายๆวัดก็จะเห็นนิยมว่าในแต่ละวัดเนี่ยเปิ้ลจะสร้างพระเจ้าทันใจ
เจริญพร เจริญพร
นะครับสร้างพระเจ้าทันใจขึ้นดังนั้นแล้วเปิ้ลก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าพระเจ้าทันใจเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยจะได้เปิ้ลถึงนิยมกันสร้างนะครับแล้วก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ได้ตอบข้อสงสัยเนื่องจากก็ได้ทราบว่าวัดพระอาจารย์ก็ได้สร้างพระเจ้าทันใจไว้อยู่นะครับเนาะ
อ๋อเจริญพร
ครับก็เลยนิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้ตอบคำถามครับผม
อ่าเจริญพร เจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่าน อ่าเป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับครับผม
ที่คนไทยเขาเนี่ยบอกว่าภาคไหนๆนิยมที่จะสร้างรูปเคารพ
ครับผม
บอกว่าจะเป็นรูปเทพ รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนถึงบุคคลสำคัญที่
ครับ
สร้างคุณประโยชน์
ครับผม
ให้กับสังคมประเทศชาติบ้านเมืองก็มักจะสร้างรูปเคารพกันไว้
ครับ
และที่นิยมสร้างกันมากที่สุดก็คือสร้างพระพุทธรูป
ครับผม
ทุกภาค หรือแม้แต่ ในต่างประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาก็นิยมจะสร้างกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าตังเหนือตังล้านนาของเราเนี่ยที่นิยมสร้างกันนักที่สุดและหันชัดเจน
ครับ
นักที่สุดคือการสร้างพระทันใจ
ครับผม
หรือคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าพระเจ้าทันใจ
ครับพระเจ้าทันใจครับพระเจ้า
อันนี้เป็นกรรมโบราณที่คนเหนือเปิ้นฮ้องกันว่าพระเจ้า
ครับ
ไม่ได้หมายถึงพระเจ้าในศาสนาคริสต์
ครับผม
แต่ว่านิยมสร้างกันนักเนี่ยพระทันใจความเป็นจริงแล้วน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าคือคนเฮาสมัยมาเดียวเนี่ยใจฮ้อน
ครับผม
ใจมันมันหยาบนักขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้ร้อนรุ่ม ก็มีความประกอบด้วยความโลภของของมนุษย์เฮาแค่ได้อย่างคือแค่ได้เวยๆ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าเพื่อมันตันอกตันใจ
ครับ
สมมติว่าทำบุญวันเนี้ย วันที่สิบห้าอย่างวันพุธขอให้ถูกหวยเนอะอย่าง
ครับ อ๋อ สิบหกต่อครับ
เออขอขอให้มันถูกเลยไอ้นะ
ครับผม
มันต้องไปรอจัดหน้ารออย่างแล้วเนี่ยคือคือการสร้าง
ครับผม
คงจะเป็นลักษณะอย่างนี้คืออยากให้ได้มันตันอกตันใจ
ครับ
เพราะทุกคนเวลาสร้างพระมาแล้วเนี่ยเปิ้นก็จะตั้งชื่อองค์พระที่สวยสดงดงามแล้วก็มีความหมาย
ครับผม
ครับมีความหมายอย่างวัดปันเสาเนี่ยเปิ้นสร้างองค์พระพุทธรูปมาขึ้นมาหนึ่งองค์แล้วก็ให้ชื่อว่า
ครับ ครับผม
พระเจ้าแสงคำเมืองพระพระเจ้าแสงคำเมืองแต่มันมีชื่อเหล่านั้นยาวอย่างนพบุรีศรีนครพิงค์ว่าจำมาได้มันยาวล่ำไป
พระแสง ครับผมพระเจ้าแสงคำเมือง ครับผม ครับผม
หมูเอาที่ไหนมาตั้งบรมเหลือท่านอาจารย์พระมหาวรเปิ้นมาตั้ง
ครับผม
พระเจ้าแสงคำเมือง คำว่าแสงคำเมืองเนี่ยก็หมายความว่าสว่างสวัยงดงามพัฒนาเจริญอะไรอย่าง
ครับผม
น่ะเป็นคำคำนี่ก็คือทองคำ
ครับผม
พระเจ้าแสงคำเมืองคือเป็นสง่าราศีแก่บ้านแก่เมืองอีก
ครับผม
นี่คือคนนิยมสร้างพระแล้วก็จะตั้งชื่อ
ผม
จริงๆแล้วประเพณีการสร้างพระเจ้าตันใจเนี่ย ก็จะต้องสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งวันหนึ่งคืน
ครับหนึ่งวันหนึ่งคืนครับ
ครับสมมติเริ่มตีห้าจะต้องเสร็จ อ่าจะจะจะต้องเสร็จภายในหนึ่งวันหนึ่งคืนคือสองทุ่มสามทุ่มจะต้องทำพิธีพุทธภิเษกให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลย
ครับ ครับผม
นี่คือการการฮีตประเพณีการสร้างอย่างที่วัดป่าตึงงามนี่สร้างเหมือนกันแต่ว่าจะสร้างด้วยก้อนหิน
ครับผม
ก้อนหินเนี่ยมันหน้าตักสามสิบเก้านิ้วหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกิโล
เป็นหิน เป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์
เป็นหินเป็นหินขาว
อ๋อ
นะครับหินขาวบริสุทธิ์
ครับ
แล้วก็จะแกะเป็นองค์พระที่สวยสดงดงาม
ครับ
แต่ว่าบ่ได้สร้างภายในหนึ่งวันหนึ่งคืน
ครับ
จะใช้เวลาสร้างประมาณ แปดเก้า เดือนด้วยกัน
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยก็เป็นเป็นข้อสงสัยญาติโยมก็โทรศัพท์มาที่วัดว่าถ้าอาจารย์มหา เปิ้นสร้างพระเจ้าตันใจนี่พวกก็สร้างแค่วันเดียวคืนเดียวก็แล้วละกายเนาะ
ครับ
ท่านมหาสร้างเป็นแปดเก้าเดือนแล้วจะฮ้องพระเจ้าตันใจได้อย่างไร
ครับ
ความเป็นจริงแล้วการสร้างองค์พระบอกว่าจะชื่ออันอย่างเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ปริศนาธรรมคือหมายความว่าเป็นกุศโลบาย
ครับ
ดึงใจคน
อ๋อ ครับ
การสร้างองค์พระนี่นะอย่างอย่างอย่างสร้างองค์พระที่ว่า จะสร้างพระเจ้าทันใจภายในวันเดียวคืนเดียวแล้ว เราลองมาพิจารณาด้วยสติปัญญาว่าความเป็นจริงวัตถุประสงค์ของอาตมาที่สร้างที่วัดป่าตึงงามเนี่ยทำไมบ่สร้างมาเดียวคนเดียวเพราะว่าก้อนหินเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาเมิน
ครับแม่นครับ
คงจะหลายเดือนเพราะก้อนใหญ่ๆแล้วก็แกะมาคนจริง
มาแกะครับ
สร้างด้วยก้อนหินเนี่ย คือมันจะอยู่ได้เมิน
ครับแม่นครับอาจารย์
เพราะว่าก้อนหินเนี่ยจะอยู่ร้อยปีพันปีหมื่นปี
ครับ
แม้ว่าเราจะตายจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ยังได้เสวยบุญในการสร้างพระเจ้าตันใจครับองค์นี้อยู่
ครับ เผาก็บ่ไหม้
คือที่สร้างเนี่ยอาตมาบอกว่าอย่างนี้ สร้างพระเจ้าตันใจวัดป่าตึงงามนี่นะสร้างมาถึงหนึ่งวันหนึ่งคืนนาทีเดียวก็สร้างได้ละ
ครับ
เพราะอย่างเพราะบอกว่า ขอให้คนใดที่จะร่วมสร้างเนี่ยให้ตั้งสัจจะอธิษฐานทันทีเลยว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปจะตั้งใจให้ตานรักษาศีลเจริญภาวนา
ครับผม
สร้างแต่คุณงามความดีเสร็จปุ๊บไวขึ้นเลยยกมืออธิษฐาน
ครับ ครับ
รับรองว่าท่านจะได้บุญตันอกตันใจ
เป็นกุศโลบาย
พระเจ้าตันใจเกิดในหัวใจละ
ครับ อ๋อ
บ่ถึงหนึ่งนาทีพระเจ้าตันใจเกิดในหัวใจแต่องค์พระนั้นมันเป็นสื่อกลางในการทำคุณงามความดี
ครับผม อืมครับผม
ถ้าเราบ่อธิษฐานนี้แล้วเราบ่ตั้งใจจะทำเนี่ย
ครับ
แม้ว่าเราจะไปสร้างพระเจ้าตันใจเป็นร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์
ครับ
ก็คงบัดตันอกตันใจเหมือนกับที่เราอธิษฐานให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราดังนั้น
ครับ
คนเหนือเขาเนี่ยจึงนิยมสร้างพระเจ้าตันใจ
อืมครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้คืออยากจะได้อย่างให้มันตันอกตันใจ
ครับผม
แต่เป็นปริศนาธรรมที่ สอนจิตสอนใจว่าถ้าได้อย่างตันใจคุณก็ต้องรีบทำความดีให้ทันใจ
ครับผม
ถึงจะได้อย่างตันอกตันใจอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะความเชื่อของคนล้านนาของเราเจริญพร
อ๋อ ครับผม ครับ ครับผม ครับสำหรับ ที่คำถามที่ถามว่าเนี่ยอย่างถึงต้องมีการสร้างพระเจ้าทันใจนะครับพระเจ้าทันใจนั้นก็คือเป็นกุศโลบายธรรมะนั่นเองนะครับที่จะคอยสอนคนอยู่ว่าพระเจ้าทันใจนั้นจะเนี่ยอย่างให้มันสมใจใฝ่อ้างนะครับอาจารย์เนาะ
เจริญพร
ก็อยู่ที่ใจของเราต้องคิดดีทำดีฮะก่อนนะครับคิดดีทำดีแล้วสิ่งที่เราต้องการนั้นก็มักจะสมใจที่เราปรารถนานะครับอันนี้ก็คงจะได้ไขข้อข้องใจนะครับปัญหาที่ถามมาสำหรับท่านผู้ชมที่ได้เรียนถามมาเกี่ยวกับว่าพระเจ้าทันใจนะครับก็มีข้อสรุปแบบจะอี้นะครับก็คือเป็นกุศโลบายธรรมะนั่นเอง
เจริญพร
ครับสำหรับรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยในวันนี้ก็คงจะได้นำจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะติชมรายการ นะครับหรือว่าต้องการจะสนับสนุนในการผลิตรายการในครั้งนี้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่จะส่งคำถามเข้ามาถามในรายการก็สามารถ